อ่า <laughs> ไลฟ์ละ วันนี้เป็นไลฟ์แบบว่า ไลฟ์ รูปแบบใหม่นะคะ เป็นอะไรที่เรา <coughs> ไม่ได้นัดใครให้มาดู แต่ว่ามันจะเป็นการสนทนาระหว่างดิฉันกับสามี เพราะว่า ทุกครั้งเลยที่เราแบบเหมือนได้รับฟังปัญหาเกี่ยวกับการฝึกภาษาจากแฟนเพจก็ดีหรือจากใครก็ดี เราก็จะแบบเหมือนคุยกัน แล้วก็ทุกครั้ง conversation ของเรามันจะดี เราก็เลยอยากจะมาแบบ ให้คนอื่นได้ฟังด้วยอะไรเงี้ย วันนี้ไม่ได้มาคุยกับแฟนเพจนะ แต่จะมาให้ร่วมฟังบทสนทนานี้ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจ หัวข้อของเราคือ คนเก่งเลข จะไม่เก่งภาษา คือคนเก่งคำนวณอ่ะพี่ คนเก่งคำนวณ จะต้องไม่เก่งภาษา และคนเก่ง ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ คนเก่งคำนวณต้องไม่เก่งภาษา พี่เชื่อป่ะ
ไม่เชื่อ
เพราะว่า
เพราะว่ามันอยู่ที่ ความ ตั้งใจสนใจมากกว่าถ้าเราสนใจอะไรมันก็ทำได้หมดอ่ะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ว่า เมื่อวานอะเราที่เราไปกินข้าวอะแล้วตรงข้ามร้านข้าวอะมันมีโรงเรียนกวดวิชา
อืม
แล้วมันมี message เนี้ยติดอยู่หน้าโรงเรียนไว้ว่าแบบ อะไรนะ เก่งภาษา เอ้ยเก่งคำนวณแต่ไม่เก่งภาษาอะไรประมาณเนี้ย เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันยังมี message อย่างนี้ คือ เด็กไทยยังมีความเชื่อแบบนี้อยู่อีกเหรอ คือเราตกใจไง เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ที่เราเห็นหน้าโรงเรียนกวดวิชา แต่ว่าเราก็เคยได้รับ inbox แบบนี้มาเหมือนกัน คือทีมงานเราเคยแจ้งมาเหมือนกันว่าแบบแคปข้อความมาให้ดูว่ามีคนแบบ ส่งมาบ่นอะพูดง่ายๆส่งมาบ่นแบบนี้ว่าแบบ หนูไม่เก่งเลยแบบเหมือนไม่เก่งภาษาเลย แต่ว่าหนูเป็นคนเก่งเลขนะ เก่งคำนวณแต่แบบ คนเก่งคำนวณมันต้องไม่เก่งภาษาอะไรประมาณนี้คือยังมีความเชื่อแบบนี้กันอยู่อะซึ่งแบบ เฮ้ยเราก็อยากจะบอกทุกคนว่า ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะ นี่เก่งภาษาแปลว่านี่ต้องเก่งเลขไงนึกออกปะ <laughs> แต่นี่มันคือนี่คือเลขก็ไม่เก่งไง มันไม่ใช่อ่ะ คนถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ เก่งคำนวณเก่ง แล้วมันจะต้องแบบไม่เก่งภาษา แปลว่าวันนี้คุณต้องพูดภาษาไทยไม่ได้ด้วยอ่ะ นึกออกไหม การเก่งภาษามันเป็นเรื่องของทักษะเป็นเรื่องของการฝึกฝนน่ะแต่ตอนนี้คนยังเข้าใจว่าแบบ การเรียนภาษามันคือการใช้ความจำ พอคุณคิดว่าเฮ้ยฉันเก่งฉันคำนวณเก่งแต่ฉันจำไม่เก่งอ่ะคุณก็จะรู้สึกว่าแบบ ฉันไม่เก่งภาษาอะไรเงี้ยแต่จริงๆจริงๆจะบอกเลยว่าเวลาที่เราฝึกภาษาความจำนี่เป็นอะไรที่แบบ น้อยมากเลยอ่ะ คือต่อให้คุณจำไม่เก่งคุณก็เก่งภาษาได้อ่ะแต่คุณต้องฝึกให้มันถูกวิธีอะค่ะ เออ คำนวณก็คำนวณเลขก็เลข ภาษาก็ภาษามันเราต้องไม่เอามาเป็นข้ออ้างกับชีวิตเรานะ คือไม่ว่าคุณจะไปเรียนแบบเรียนภาษาอังกฤษยังไงมา
อืม
เรียนแบบเรียนอาจจะเรียนอุ้ยเรียนท่องจำมาสมัยก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเฮ้ยวันนี้มันไม่ใช่แล้วอะวันนี้มันมีคนหลายคนออกมาบอกว่ามันไม่ใช่แค่ท่องจำแล้วก็ มันมีคนไทยอีกเยอะแยะมากมายที่แบบสามารถฝึกภาษาได้อะโดยที่แบบ ไม่ได้เก่งท่องจำครูก็เป็นคนหนึ่งในนั้นนะคือหนูก็เป็นคนหนึ่งในนั้นที่แบบฉันไม่ได้จำเก่งเธอก็รู้ว่าฉันจำอะไรไม่ได้จำอะไรไม่ค่อยได้เลยอ่ะบางทีพูดมาแบบ2
อืม อืม
วันที่แล้วก็ลืมอะไรเงี้ยแต่มันเป็นเรื่องของการอยู่กับมันเยอะอยู่กับมันบ่อย
อืม
อยู่กับมันจนชินแล้วมันถึงจำได้แบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย คือ สิ่งที่เราห่วงคือเป็นเรื่องของเยาวชนไทยว่ะ <laughs> เยาวชนไทยถ้ายังแบบว่ามีความคิดอย่างนี้อยู่คือแบบ มันน่าห่วงอะ
อืม
เข้าใจว่ามันน่าห่วงมากที่แบบ
เก่งเลขไม่เก่งภาษา
เก่งเลขแต่ไม่เก่งภาษาแบบ มันไม่ใช่อ่ะย
มันเป็นเขาเรียกว่ามันเหมือน
ู
คำพูดที่แบบพูดกันไปพูดกันมาแล้วก็
พูดมาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน present perfect มาก
เออแล้วก็ซึมซับกันมาโดยที่แบบไม่ได้
เราก็เชื่อตามไปแบบนั้นว่าเฮ้ยมันต้องเป็นแบบนี้เว้ยอะไรเงี้ย
ไม่เออ เลยกลายเป็นฝังชิปไปเลย
เออมันไม่ใช่นะจ๊ะคืออย่างนี้ สิ่งที่เราเรียนรู้อย่างหนึ่งอะ เรารู้สึกว่ามนุษย์อะ มีความกระหายอยากจะ ทำให้ได้คำว่าทำให้ได้คือทำทักษะต่างๆให้ได้คือตอนนี้เรามีลูกเล็ก แล้วเราก็สังเกตว่าแบบเฮ้ยมันมีความกระหายอยู่ตลอดเวลาอยากจะทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองให้ได้อยากจะแบบ คลานไปตรงนั้นอยากจะขึ้นบันไดด้วยตัวเองอยากจะแบบ เดินด้วยตัวเองให้ได้คือแล้วเราไม่ใช่สังเกตแค่ลูกไงแม้แต่ตัวเราอะ ลองสังเกตตัวเองดูก็ได้นะคะของแฟนเพจเนี่ย ว่าเราก็เป็นแบบนั้นหรือเปล่าคือเรามีความรู้สึกอันนี้ไม่ได้เอามาจากทฤษฎีไหนนะแต่มันมาจากการสังเกตตัวเองสังเกตคนรอบข้างสังเกตลูกเงี้ยเรารู้สึกว่า เนื้อแท้ของมนุษย์อ่ะ คือมีความกระหายอยากจะ ทำทักษะต่างๆด้วยตัวเองให้ได้อ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบการขับรถ คือถ้าคุณแบบอยากทำมันอ่ะเหมือนเด็กอ่ะอยากจะแบบไปเอาของเล่นตรงนั้นให้ได้ต่อให้ยังเดินไม่ได้มันก็มีความกระหายอยากจะแบบ คลานไปได้ด้วยตัวเองคือทำให้มันได้ด้วยตัวเองแบบเนี้ยหรือถ้าเรามีความต้องการอยากจะขับรถให้ได้อะ โคตรมีความกระหายที่อยากจะฝึกให้มันได้ด้วยตัวเองอะ จริงๆการพูดหรือว่าทักษะทางภาษาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะทักษะทางกีฬาก็เหมือนกันใครที่แบบอยากเล่นกีฬาอันไหนได้อะมันก็จะมีความ กระหายอยากที่จะ อยากทำให้ได้อะมันมีความกระหายอะโดยที่มันไม่ต้องมาคิดว่าแบบเฮ้ยฉันเก่งคำนวณว่ะฉันไม่สามารถเล่นบาสเกตบอลได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่า
อืม
หรือว่าแบบว่า เฮ้ย ฉันเก่งเลขฉันไม่สามารถเล่นกีตาร์ได้มันคนละเรื่องกันอะนึกออกใช่ป่ะ
งั้นคนเก่งเลขก็ลำบากแล้วทีนี้
คนเก่งเลขลำบากเพราะว่าจะเก่งเลขอย่างเดียวคือทำทักษะอะไรไม่ได้เลยในชีวิต
ทำอะไรไม่ได้เออ
แล้วคนเก่งเลขจะทำอะไรพูดภาษาไทยไม่ได้ด้วยอย่างเงี้ยนะ <laughs> มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เออ
เปลี่ยนความเชื่อใหม่
ใช่ใช่อยู่ต้องเปลี่ยนความเชื่อใหม่ว่า ถ้าอยู่จะแบบ เออพูดถึงความกระหายก่อน คือจริงๆจริงๆเรามีความกระหายอยากจะทำหรือแม้แต่ตอนนี้คนที่ยังคิดอยู่ว่าเออฉันเก่งเลขว่ะแต่ฉันแบบไม่เก่งภาษาว่ะมันคงแบบ หมดสิ้นหนทางแค่เนี้ยคุณลองถามใจตัวเองดูดิว่าเฮ้ยคุณมีความกระหายที่อยากจะแบบ สื่อสารได้ไหมอยากจะใช้คืออยากจะให้ภาษามันเป็นทักษะพูดง่ายเลยอยากจะเป็นคนสองภาษาไหมอะถ้าคุณมีความกระหายอยากจะทำสิ่งนั้นอะ ง่ายมากเลยยังไม่ต้องใช้ความจำยังไม่ต้องอ้างกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยเพราะว่าฉันเก่งคำนวณแล้วฉันก็เลยแบบตกวิชาภาษาอังกฤษมาตลอดแบบไม่เกี่ยวเลยนะคะ คุณแค่ต้องเริ่มทำให้มันถูกวิธีอ่ะคุณต้องเริ่มลงมือฝึกอ่ะบอกเลยนะถ้าเกิดคนที่บอกว่าเก่งคำนวณแล้วแบบไม่เก่งภาษา จำเป็นต้องแบบไม่เก่งภาษาเงี้ยคุณไม่มีสิทธิ์พูดภาษาไทยได้เลยอ่ะเพราะภาษาไทยก็เป็นหนึ่งในทักษะที่เราฝึกมาจนแบบพูดได้แต่คุณต้องทำให้มันถูกต้องแค่นั้นเองคุณแค่ต้องทำแบบ ลงมือฝึกอ่ะ แล้วแชร์ให้ฟังอย่างหนึ่งนะอะไรที่มันเป็นทักษะการฝึกทักษะ พอได้ลงมือทำ แล้วมันเริ่มทำได้มันจะรู้สึกสนุก
อืม
กับทุกทักษะเลยจริงๆพอเริ่มทำได้อะโหมันจะแบบ มันจะเหมือนมีอะดรีนาลีนหลั่งเป็นปะพอตอนคุณฝึกดนตรีอะ
อืม เป็นเป็น อืม
เป็นไงไหนเล่าให้ฟังดิ
ใช่ ก็มันจะมีความรู้สึกว่ามันจะค่อยๆต่อไปทีละ
เออ
step อะ
เออ
ต่อไปทีละคอร์ดต่อไปทีละก้าวต่อไปทีละก้าว
อ่ะนางเป็นนักดนตรีนางแบบนางเป็นนักดนตรี
เออ มันก็จะได้ก็แต่อย่างแรกก็คือมันคิดแบบไม่ง่ายนะคือ Copy ก่อน Copy ได้แล้วก็ทำซ้ำ
ก๊อปปี้อ่ะ อ่า
Copy ทำซ้ำวนไปวนมาเนี่ยเดี๋ยวพอเนี้ยจำได้ก็สบายแล้ว
ใช่ไหมอันนี้คือเวลาคุณเล่นดนตรีสมมติว่าเจอเพลงใหม่ที่คุณต้องแบบแกะหรืออะไรอย่างนี้คุณก็ต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม
มันก็จะ ต่อใช่ ใช่ ใช่ Copy
คัปปี้ก๊อปปี้ทำซ้ำ
ทำซ้ำนะ เหมือนกันภาษา
ก๊อปปี้รอบแรกทำได้ไหมฟังรอบแรกเลยพยายามทำเล่นดนตรีรอบแรกทำได้ไหม
ไม่ได้ ก็ยังไม่ได้เออ ใช่ ไม่ได้
ไม่ได้แล้วทำไง
ใช่ต้องนั่งตั้งใจฟังฟัง
ไม่ได้ทำไงบ่นไหม
ก็บ่นหน่อย
บ่น <laughs> บ่นว่าอะไร
บ่นว่าเออมันเร็วไปอ่ะมันยากไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องค่อยๆมีสมาธิอ่ะสมาธิในการ
อ่ะมันยาก ค่อยๆมีสมาธิ
ในการ ค่อยๆตั้งใจฟังทีละ ประโยคประโยคไป
อ่าตั้งใจฟังทีละประโยคแล้วก็ค่อยๆ
อืมแล้วก็ทำ แล้วก็มานั่งไล่ไล่ของตัวเราเองใช่
ค่อยๆ นั่งไล่แล้วพอเริ่มทำได้ทีละท่อนแล้วเป็นไงพอเราเริ่มแบบ
มันก็ smooth แล้วเนี่ย
เล่นดนตรีได้ทีละท่อนละ
มันก็ลื่นแล้ว
เรารู้สึกยังไงความรู้สึก
มันก็สนุกอ่ะอยากจะต่อให้จบเพลงอ่ะ
มันเริ่มสนุก มันเริ่มสนุกมันอยากจะต่อให้จบเพลงใช่
ใช่ เออต่อให้จบเพลง เริ่มแรกมันก็จะนั่นแหละ intro ก่อนใช่ไหม
อ่า
มา intro มาท่อน ท่อน A หนึ่ง
อ่า
ท่อนฮุก
อ่า
แล้วก็มา ทีนี้มันก็จะมาท่อน A สองแล้วท่อนจบ
เออ เออ
แค่นั้นเอง
เออ
แบ่งเป็นแบ่งเป็น
แล้วสุดท้าย
ก้อนๆไป
แบ่งเป็น
เป็นก้อนๆเออ
ละ เออแล้วสุดท้ายจบเพลงไหม
จบเพลงสบาย
จบเพลงสำเร็จประสบ
อืมอืม
รู้ป่าวว่าเนี่ยที่เวลายูเล่าให้ฟังเรื่องแบบเวลายูฝึกดนตรีอะไรเงี้ย
อืม
เรากลับมาที่ตอนเราฝึกภาษาคือมันเป็นกระบวนการเดียวกันเป๊ะเลยอะ
อืม อืมใช่
เป๊ะเลยนะคะแล้วเรามานั่งนึกเออก็เหมือนตอนเราฝึกขับรถฝึกว่ายน้ำอะไรเงี้ยมันคือกระบวนการเดียวกัน
อืม อืมอืม
ทั้งหมดอะ ใช้ความจำไหมเวลาเราเล่นดนตรี
ก็ยังนะไม่ค่อยใช้อะ
ไม่ใช้ความจำใช้อะไรอย่างแรกเลย
อืม ใช้หูก่อน
ใช้หูใช้หูก่อน
หูก่อน หูก่อนแล้วก็เออแล้วก็แต่ก็ต้องจำไปแหละตอนหลังก็ต้องแต่แล้วก็ฝึกให้มันเคยชินอ่า
อืม แต่ตอนหลังก็ต้องจำ อ๋ออันแรกใช้หูแล้วก็ทำนิ้วให้มันชินชินไปก่อน
อืม อืมอืมอืม
แล้วค่อย จำได้
อืมใช่แล้วมันจะจำได้
เหมือนภาษาเลยอะ
อืม
เหมือนกันเป๊ะเลย
อืม ทักษะนี่คือทักษะ
นี่คือทักษะใช่ถูกต้อง
อืม
เราทำอะไรได้อีกอะเล่นกีฬาได้ปะ
เล่นกีฬาว่าเหมือนมันก็ทักษะนะ
เหมือนกันเนอะยังไม่ต้องใช้ความจำว่าเอ้ยท่าอะไรยังไง
อืม ใช่ อืม
จับจับลูกไปก่อนให้มันสมมติ
อืมอืม
ว่าติเล่นบาสอย่างเงี้ย
ฝึก อืม
จับจับให้มันชินไปก่อนโยนโยนไปก่อน
ใช่ใช่
เออจับใช้ความรู้สึกจับก่อนนะภาษาก็เหมือนกันนะคะใครอ่ะใครที่แบบจะเริ่มฝึกอะไรเงี้ย
อืม
แล้วรู้สึกว่าให้ความจำมันเป็นปัญหากับชีวิตเราเนี่ย
อืม อืม
รู้สึกว่าความจำเป็นปัญหากับชีวิตเราบอกเลยว่ามันไม่ใช่ปัญหาแต่ว่า อย่างที่บอกว่ามันต้องใช้เซนส์ก่อนเนาะใช้แบบเหมือนจับความรู้สึกอะไรก่อนเหมือนเวลาเราไปฟังภาษาอังกฤษแบบ
อืม อืม
สมมติว่าคนที่รู้สึกว่าตัวเองแบบด้อยมากเลยไม่เคยผ่านแล้วแบบอยากจะเริ่มให้มันได้จริงๆอ่ะ
อืม
แล้วคุณบอกว่าเฮ้ยก็เขาก็แนะนำให้แบบไปฟังข่าวฟังอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษก็มันฟังไม่รู้เรื่องอ่ะครูจำก็ไม่ได้แบบ
อืมอืม
มันก็ต้องเป็นแบบนั้นนะคะ
อืม
มันต้องเป็นแบบนั้นเลยแล้วก็เราเหมือนเราต้องใช้เซนส์ก่อนอะอันดับแรกเราใช้เซนส์ใช้ประสาท
อืม
รับรู้ใช้ความรู้สึกเราก่อนว่าเออมันน่าจะประมาณนี้ป่ะมันฟัง
อืม
เหมือนฟังสมมติฟังข่าวภาษาอังกฤษรอบแรกมันน่าจะ มันก็จะได้คำคุ้นๆนะแต่มันอาจจะไม่ได้เป๊ะไงว่ามันใช่คำนี้หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยหรือเหมือนเวลานักเรียนมาฝึกในไลฟ์ครูวันอาทิตย์อะที่เราฝึกเล่าเรื่องอะเหมือนเวลาครูพูดภาษาอังกฤษเล่าเรื่องเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดแล้วให้นักเรียนลองจับในรอบแรกอะค่ะ
อืม อืม
มันก็จะแบบใช้ sense ตัวเองก่อนหรือว่าใช้คำที่เราคุ้นๆแบบ เออมันใช่เปล่ามันใช่เปล่าอะไรเงี้ยแล้วค่อยๆแบบฟังซ้ำฟังซ้ำมันก็จะเริ่มทำได้ดีขึ้นแล้วเราก็เริ่มค่อยไป ให้มันละเอียดมากยิ่งขึ้นโดยการแบบเออศึกษาคำศัพท์ประโยคอ๋อมันเป็นแบบนี้แบบนี้มันก็ทำให้เราเก่งขึ้นนะ
อืม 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 อืม
โดยที่แบบยังไม่ใช้ความจำเลยนะ
อืม
ถ้าเกิดใครเอาความจำนำคุณไม่มีทางประสบความสำเร็จ
เขาเรียกว่าใช้ท่องท่องแบบเมโลดี้อ่ะ
เออ
เมโลดี้ที่แกะเพลงนะใช่ไหมที่จะท่องหา หาเสียงมันให้ได้ตอนนั้นนะแล้วก็จำเมโลดี้มันจะง่ายกว่าการที่จะจำอย่างอื่นการจำเมโลดี้เหมือนเด็กอะจำเมโลดี้เพลงอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืม
มันจะท่องท่องไปเรื่อยๆแล้วมันก็
อืมอืมแต่มันไม่ได้ใช้ความจำ
จะคุ้น ได้ใช่ไม่ได้เขาทำ
เออเพราะฉะนั้นใครฝึกภาษาแล้วเราใช้ความจำนำเนี่ย
มันจะเหนื่อย
มันจะเหนื่อยถ
เหนื่อยมันจะเหูนื่อย
กมันจะเหนื่อยแล้วมัน
มันจะเหนื่อย
ไปคนละทางแล้วอ่ะ
มันบางทีมันจะท้ออ่ะ
มันจะท้อใช่ใช่เพราะฉะนั้นวันเนี้ยถ้าเกิดใครรู้สึกว่าฝึกแล้วท้ออ่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุเนอะเพราะว่าเราแบบ
อืม อืม
ใช้ความจำนำอ่ะ
อืม
เออไม่ใช้ความรู้สึกไม่ใช้ sense เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ sense ให้เยอะๆนะคะ
แล้วต้องแบ่งให้เป็นก้อนก้อนไปก่อนสมมติมันเรื่องราวเนี่ยมันมีหลาย
สมมติว่าฟังข่าวหนึ่งข่าว
มันเยอะ แบ่งเป็นก้อนๆก่อนทีละก้อนอ่ะก้อนแรกก้อนที่สองก้อนที่สามก้อนที่สี่อะไรเงี้ย
เออค่อย
มันก็จะค่อยๆถ้าไปมองภาพรวมทีเดียวทั้งก้อนใหญ่ครับมันจะเหนื่อยเออ
ๆ ถ้าเราไม่เป็นเลยแบบเนี้ยเนอะ
แบ่งใช่ต้องแบ่ง
เออเนี่ยมันลิงก์ได้เนอะกับการแกะเพลง
วิธีการ แกะเพลงอืม
เล่นดนตรีแล้วก็การฝึกภาษาแบบเนี้ยนะคะ
อืม
อืม นั่นแหละก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังอ่ะเพราะว่า เชื่อไหมว่าได้รับ inbox เยอะนะคะไม่ใช่แค่เรื่องแบบเก่งคำนวณไม่เก่งภาษาแต่แบบ พอได้รับปุ๊บเนี่ยจะคุยกับสามีแต่คุยทุกครั้งเนี่ย conversation มันจะดีมันจะมีอะไรที่แบบเฮ้ยอยากให้คนได้ยินด้วยอะไรเงี้ยแต่แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาไลฟ์อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้ทำเว้ยเพราะว่าไม่มีเวลา <laughs> เนี่ยมีหลายเรื่องมากที่แบบเฮ้ยอยากพูดอยากแชร์ให้ฟังเพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะคะ ครูจะโผล่มาแบบนี้แหละเวลาที่แบบ เรา ได้ยินเรื่องแบบนี้มาอีกแล้วเราอยากจะมาปรับให้นักเรียนแบบเข้าใจจริงๆว่ามันเฮ้ยมันไม่ใช่แบบนี้นะมันไม่ใช่แบบที่คิดนะ เรามาทำความเข้าใจกันใหม่นะกับการฝึกภาษา เมื่อคุณปรับความเข้าใจได้อะมันจะไปได้ง่ายเลยอะหลังจากนี้มันจะง่ายมันจะรู้สึกว่าแบบ ปล่อย อย่างวันนี้ถ้าใครเข้าใจแล้วว่า อย่าไปใช้ความจำนำอะ ถ้าใช้ความจำนำคุณก็จะเก่งคำนวณถูกแหละแล้วคุณก็จะไม่เก่งภาษาเพราะคุณใช้ความจำนำไง ต่อให้คุณไม่เก่งคำนวณอะ เหมือนครูอย่างเงี้ยครูก็ไม่เก่งคำนวณแต่ถ้าใช้ความจำนำเลยนะ ครูก็ไม่มีทางเก่งภาษาแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวนะคนเก่งภาษาคนเก่งคำนวณแบบเลิกเชื่อเรื่องนี้ไปได้เลยแล้วก็แบบเยาวชนไทยด้วยอ่ะเราไม่รู้นะว่า รุ่นเนี้ยมันแบบ มันยังมีความคิดแบบนี้กันอยู่หรือเปล่าคือรุ่นก่อนมันไม่มีใครมาพูดอย่างนี้ให้ฟังไง ส่วนมากเด็ก เด็กรุ่นครูอะค่ะเพื่อนครูเองเนี่ยแหละหลายคนเลยที่แบบรู้สึกว่าฉันไม่เก่งภาษาแต่ฉันเก่งคำนวณอะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่รู้ว่ารุ่นนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมีลูกมีหลานมี อะไรที่แบบเราได้ยินคำนี้ออกมาจากปากเด็กหรือว่าเยาวชนไทยเนี่ย ไปบอกเลยนะว่าไม่เกี่ยวนะจ๊ะไม่เกี่ยว ถ้าอยู่จะไม่เก่งภาษาเป็นเพราะตัวอยู่ไม่เอามัน ไม่ใช่เป็นเพราะว่าอยู่เก่งคำนวณ เหมือนครูที่ไม่เก่งคำนวณ เพราะว่าครูไม่เอาคำนวณ ไม่ใช่เพราะครูเก่งภาษาแล้วครูเลยไม่เก่งคำนวณ ไม่ใช่นะคะ คนละเรื่องกันเราอย่าไปโทษอย่างอื่นเรากลับมาที่ตัวเองว่าเราไม่เอามันเองแบบนี้นะคะ แล้วจะทำไงให้เอามันก็คือปรับให้ฝึกให้มันถูกวิธี ฝึกให้ถูกวิธี แล้วครูเชื่อว่าวิธีมันไม่ได้ยาก มันอยู่ในสัญชาตญาณของมนุษย์เราอยู่แล้วอะ แต่แค่คุณรู้หรือเปล่าว่าไอ้สัญชาตญาณที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยแหละที่มันใช้ฝึกทักษะใช้ฝึกภาษาไอ้ความโหยหาหิวโหยอยากจะทำมันได้ แล้วก็แค่ลงมือค่อยๆทำมันไปใช้เซนส์เรียนในการค่อยๆเก็บ ค่อยๆแบบทำความเข้าใจค่อยๆเรียนรู้ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้คุณล้มเหลวคือความใจร้อน ความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยทำไมฉันฟังไม่ได้ทั้งหมดเลยทำไมเรื่องนี้ฉันฟังไม่รู้เรื่องเลยอะไรแบบนี้แบบฉันต้องได้มันแบบความใจร้อนเนี่ยทำให้คุณล้มเหลว อุ้ยหัวกระแทก <laughs> ไม่เป็นไร It's okay baby It's okay
อืมนี่อ่ะ
It's okay get the ball นั่นแหละมันทำให้คุณ ล้มเหลวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าทำความเข้าใจแล้วก็ ลงมือฝึกได้เลยนะคะ ทุกคนทำได้แน่นอน เดี๋ยวต้องไปดูลูกแล้ว นางแบบ หัวโขก <laughs> บ่นละ นางบ่นนะนางแบบ อยากมีส่วนร่วมแล้วนางก็หัวโขก นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็เป็นไลฟ์แบบ ที่ไม่เคยไลฟ์มาก่อนแบบนี้นะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เดี๋ยวในเพจก็จะมีแบบวิดีโอให้ฝึกครูดูครูแชร์แล้วก็แบบ มีไลฟ์วันอาทิตย์มาฝึกกัน แล้วก็ อันนี้ก็จะเพิ่มมาในเพจ <laughs> คือถ้ามีปัญหามีคำถามอะไรเดี๋ยวครู มาไลฟ์บอกแบบนี้เลย พูดแบบสดๆแบบนี้นะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ Happy Friday เนาะวันนี้ Friday ละ Bye guys.